ใส่เสื้อตัวเก่า
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน ตื่นมากะหนาวโลดพี่น้องเอ้ย หนาวหนาว ตื่นมากะ อีหยังลูก พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
แล้วกะเอื้อยมิน น้องกร ก็สิเป็นเขยหล่า แล้วกะ
สบายดีป้าลุง
โตโน่เนาะ
มา
เฮากะมาหนาวเว้ย เฮากะพากันอยู่ฮ้าน อยู่สวน อยู่คอกเป็ดคอกไก่คือเก่าพี่น้องเอ้ย โอ้ แต่ละคน โอ้ โอ้ย มีแต่คนมันๆ วันศุกร์มื้อนี้นะ มื้อนี้วันศุกร์พี่น้อง น้องมินนี่ก็หยุดโฮงเฮียนเลย อ้าว คือบ่ไปซะ บ่
ไปบ่ทันแล้ว
หยุดเองแล้ว
สิ 9 โมง
หยุดเอง มาลัด มาเตรียมโตมาลัดเอื้อยอ้ายมาแต่สุรินทร์เลย คันอ้ายเท็นเอื้อยน้ำสิมามื้อใดลอย
มื้อวันอาทิตย์
มื้อวันอาทิตย์เนาะ มื้อนี้วันศุกร์ วันอาทิตย์นี่ก็เอื้อยอ้ายก็มา มาวันอาทิตย์ก็ฮอดวันอาทิตย์เลย อีหยังลูก อยากเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้นะ จั่งสุมไฟ สุมไฟ สิเฮ็ดหยังจั่งสุมไฟ ถูสา สุมไฟถูสา วันอาทิตย์ก็สิมาพี่น้อง มื้อนี้ก็วันศุกร์ วันที่ 21 เนาะ แม่นบ่ลอย มื้อนี้วันที่ 21 วันศุกร์ วันที่ 21 เดือนมีนา 2025 พี่น้อง ยังอีก 2 มื้อก็มาเนาะ
2 มื้อ
แล้วก็ยังอีก
สไลเดอร์ขึ้นพี่บ่
บ่ บ่มาซ้ำ
ยังอีก วันที่ 28 เนาะ สไลเดอร์สิมา บุญในเฮือนนี่ก็วันที่ 29
6 ซะ
อีหยังลอย
สไลเดอร์มาลง
มันบ่แม่นบุญใหญ่ เขาเจ้าก็บ่ทันมาแหล้ว คันบุญใหญ่บุญวัดนะ เขาเจ้ามาไว อันนี้บุญเฮือนเนาะ บุญในเฮือน
ห้อยปังเขาบ่ทัน อันยังเขาคือมาลงก่อนสไลเดอร์
อันนี้มาลง
น้ำก็อย่าไปจับติลูก
2 มื้อเขามาลงแล้วก็เมือ
น้ำเพาะน้ำเพาะ ดังไฟ จักเพิ่นสิดังไฟเฮ็ดหยัง ลมหนาวพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้
ลาก่อน
อากาศหนาว ตื่นมาบ่ได้หยัง แม่นเข้าสวนโลด ตื่นมาปุ๊บบ่ได้วนนำโทรศัพท์พี่น้องเอ้ย วนแต่นำเป็ดนำไก่นำสวน เรื่องโทรศัพท์นี่โอ้ย บ่ปานใด เหิงๆเบิ่งเทื่อหนึ่ง แต่ส่วนหลายแนวนี้แหละ เป็ด สวน ปลา เกลือปลามาแล้วเลย โดยบักหล่าเกลือมาเลยเด้ปลาก็ได้ ตื่นมาแล้วก็พาไปเกลือปลาเลย ชวนพ่อไปเกลือปลา แล้วก็เข้ามาเล่นนี่แหละหม้องเป็ด หม้องสวน บ่ค่อยวนนำโทรศัพท์ จักเด้อบัดใหญ่กว่านี้ แต่ตอนนี้นะ
เฮ้
<laughs>
ตอนหูจัก
ตอนนี้บ่มัก นี่จักอิหยังแนวเพิ่นเล่นนี่เบิ่งแหน่ ของเล่นก็คันอยู่กับน้องดอกจั่งญาดกัน คันบ่น้องบ่มาก็โอ้ยบ่ได้สนเรื่องของเล่นอีก ของเล่นก็บ่เล่น
เจ้าบ่ลงก็เล่นน้ำกัน
<laughs> มาแล้วก็ญาด
เจ้าลงยากเพิ่น
มาแล้วก็ญาดกันแหละ น้อยมันถูกเอื้อยเด้ลูก อิหยัง อิหยังเดี๋ยวนี้นะ
ขุดมันก่อนมาขุดมันนี่
นี่มัน
โดย เออ
มันบ่ไม่ใช่ มันอยู่ผู้บ้าน
อิหยังลูก <laughs> เว้าก็เป็นคัก สุดยอดเลย สงสัยสิเป็นอันดับหนึ่งในการเว้า น่าสิอันดับหนึ่งในการเว้าพี่น้องเอ้ย โอ้ย
มาเจิดไปเสียบเลยมินเบิ่ง นะมาเบิ่ง
พ่อแม่นี่จนเว้านำบ่ทันพู้นแหละ
ไปอยู่เลยนี่ เอ้ย
หดแล้วต้นทุเรียนน่ะเฮ้ย
หดเลย หาหด
น้ำน่ะมันบกไวเพราะว่ามันมีแต่ฮอยเป็ดเฮ็ดให้ยางขาดเนาะ ขาดเต็มอยู่หยังโลก เด้น่ะมันยังน้อยนะ
มันสูงก็สูงสั่นอยู่แล้วเนาะ
โอ้
เออ มันก็สูงส่ำกกดูพู้นแหล้วคันมันบ่กว่าอีก
มา โยโยโย
ต้นมันใหญ่เดะว่ามันนั่นน่ะ
โยโยไอเฮ็ดเฮือนให้ไอเฮ็ดเฮือนให้เด้อ
ซ้ำบ่ซ้ำซ้ำผู้
ไอเฮ็ดเฮือนให้
โดย
ติ
ใช้กกติ้ว
บ่แม่น
กกหวีด โอ้ย เอื้อยก็ได้
กติ้วซ้ำกกติ้วแล้วเนาะซ้ำ
เฮ็ดให้สูงๆเด้อมา
เนาะ
กกติ้วแล้วเนาะ
ฮะนี่เออเด้อ
อ้าวคือเฮ็ดได้อันน่ะ
โอ้ เก่งแท้
เออเออ
เฮ็ดฮ้อนบ่เฮ็ดเฮือนบ่ เฮ็ดเฮือนก็เป็น
เก่งเนาะ
ใหญ่มากกะสิเป็นสร้างเฮ็ดเฮือน
ใหญ่มาน่ะเป็นช่างเฮ็ดเรือนบ่
นี่นี่
เป็นผู้รับเหมา เก่งเก่งเก่งเป็นช่างเฮ็ดเรือนอีก พู้นจักปลงใส่เองเอ้าฮักคัก
เฮ็ด
บ่ฮักมันดีแล้วได้นี่ได้ทางเขานะนี่
ๆมันดีแล้วบ่
โอ้
นี่ได้ทางเขา
มันลงมาเลยได้ดิเลยเหรอ
นี่ทางเขา
เอ้ย
นี่ทางเขาย่างเขา
อ่ะ
เข้านอนบ่
เขานอนเฮือนเพิ่นกกว้างกว้าง
เฮือนบ่กวกเนาะก็ดอก
โอ้ยมีหน้าต่างนะหมอนี่บ่ทันเฮ็ด อะไรโอ้ทราบ
กูนเสียงรถโจก เขาไก่มารถเต็มอยู่บ่
เออ เขาเจ้าจกเลย หมอน้อยบ่เนาะสิไปรับเขาเอื้อยเขาอ้ายอยู่สวรรค์
ไปนำลูกทิพย์
เออ
ว้าย มันเป็นห้า มันจะมี
วันอาทิตย์ก็ถือวันที่23เนาะ23วันอาทิตย์24วันจันทร์25อังคาร26พุธ27พฤหัส
ว้ายตก
28ศุกร์29เสาร์เออถือวันเสาร์เนาะอันวันที่29นั่นพี่น้อง
ก็เศร้าบ่
ถือวันเสาร์
แล้วก็เบิดบุญ
แม่น วันเสาร์หน้าเนาะบ่แม่นวันเสาร์มื้ออื่นนี่เดะ
ว้าย
วันเสาร์หน้า
เอ้ยกอด เพื่อนแหละ
ไว้ทางนี้ของบ่ได้สัตว์ ได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอ้ย นี่อะไรจะซูมมาเลยคันใหญ่บ่ได้ อะไร
เฮ็ดหยังลูก เออ บักหำเฮ็ดหยังลูก
ฮ้อน
เฮ็ดเรือน เฮ็ดหยังนะ
โอ้ยมันบ่ใหญ่
เฮ็ดเรือน
ว้าวได้ใช้ว้าวได้ใช้
เห็นเฮือน หน้าทางเขานี่เนาะ
นี่ทางเขาทางนี้ซะ เจ้า มันจะง่ายนั่นเจ้า
ขี้ไก่
ก็อย่าไปจับติล่ะ
ไก่ก็อย่าไปจับ
มันโตเข้ามาคอกมันเนาะ มีแต่เป็ดแต่ไก่
ก่อนก่อน
อย่าเฮ็ดมันไข่อยู่จักหน่อยไข่มัน แตกทางใน
ไข่หลุดออกมา
มันคือตุ้ยแท้
มันกินหลาย
มาเอาลงไว้
บ่เฮ็ดลูก
ทางเขา เอาทางเขาทางน่ะเนาะอันนี้มันน้อยโพด เฮ็ดไหม
เป็ดตีกันกับไก่เลย วังตอนเจ้าทะเลเขามานะว่าคือ
มื้อนี้
เออ นี่ไก่ตัวใดวะไก่ตัวนี้เลยวะกับเป็ดตัวผู้ เตะกันบ่แพ้เป็ด เป็ดมันแหบ ไก่กะเตะคือมันเข้าหัวเป็ดกะสินอกไปแล้ว เตะบ่ถึก
อย่าติ้ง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  ทางออกคือทางนี้ เดี๋ยวมาปูพื้นก่อน
บาดนี้ก็สิม่วนแล้ว3-4คน5คน แกมมาอยู่ตัวโน่
ถ้าไอ้เกมบ่มาไอ้สนุกอะเสียใจ
บ่
บ่ตัวโน่
แห่งม่วน
มอมาอยู่
จัก เฮาก็บ่ฮู้
ถ้าบัดมาเนาะว่ามาหรือบ่มาเนาะ เพิ่นยังสองจิตสองใจพี่น้องน้องแก้ม
เออ เด็กชามจิตยามใจ
ยันบ่มีไผอยู่นำแม่ใหญ่นี่
แปะแล้วแป๊บเลย
แล่แอกปี
แปะเลย
โอ้ยอายอีกไปเฮ็ดนะลูก
เอกเฮ็ด
ไผเฮ็ดให้มันนอนนะ ตั้งไม้ตั้งไม้ โอ้ย
มาไอ้เฮ็ดให้
มาหนู
มาไอ้เฮ็ดให้เด้อ
ตั้งไม้ตั้งไม้เออ
จับออกไอ้
โตนั่นแหละเฮ็ดเนาะก้นตัวเองถือ
เออว้าย
ก้นตัวเองถือไปว่าไปให้เอื้อย
เออจับจับเออ
ก้นตัวเองเฮ็ดว่าเนาะ เอื้อยก็มาเฮ็ดทั้งพี่ที่ลุงหม่องมันบ่เปียก
มา
พี่ทั้งพี่คันสิเฮ็ดสองอัน
ไอ้เฮ็ดให้
ตัวเองคนเฮ็ดปะให้หมู่
เฮ็ดให้เลย
คือว่าแล้วหมอก็บ่เห็นเด้ก้นหมอถืก ตั้งนำกันกับน้องนั่นแล้ว อ้าว สร้างกรเฮ็ดหงายท้องอีกเลย
มา
บ่คือเก่า ตอนนั้นมันยังใหญ่กว่า
ตอนนี้ก็สามคน สี่คน ห้าคน เพื่อมาฮอดครบกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกคน
หกคน เจ็ด
เจ็ด เจ็ด แปด เก้า 10 พู้นแหละ วื่นๆเลย
ว่าเออทีมมาเนี่ย
คันเฉพาะหลานในเฮือน ลูกหลานในเฮือนนี่กะหกคนบ่ลอย
ห้า
ห้าในไส นับดีๆ หกคน คลิปนี้ก็สิขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า สบายดี